ราชาหล่อมอด EP ที่3นะครับทุกคน คือ EP นี้เนี่ยผมเนี่ยตั้งใจเนี่ยผมตั้งใจที่จะเข้าไปในแอป
มีคนมาใหม่ครับ
พลิเคชันนะครับ mod ของผมนั่นเองนะครับทุกคน mod เนี่ยมันเป็น mod นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนะ ผมจะเข้าไปให้ทุกคนดูเลยนะครับ ให้ทุกคนไปลงด้วยตัวของตัวเองกันเลยนะครับทุกคน เดี๋ยว skin เดี๋ยวขอดู skin ปืนแล้วนะครับทุกคน มันก็มีเปลี่ยนกับไม่เปลี่ยนบ้างนะครับทุกคน เพราะว่าท้ายก็เอาแบบเดิมอยู่ดี ครับ เปลี่ยนบาง skin นะครับผมไม่ได้เปลี่ยนทุก skin คนรู้นะครับว่าแอปพลิเคชันเนี่ยมันเป็นแอปพลิเคชันที่ผมเคยลงคลิปไปแล้วนะครับทุกคน ผมจะเข้าไปในแอปพลิเคชันนั้นกันนะครับทุกคน ให้ทุกคนดูเลยว่ามันลง mod ได้จริงๆนะครับทุกคน เราเข้าไปดูกันเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมขอออกจากเกมก่อนครับทุกคน นี่ก็คือแอปพลิเคชันตัวนี้เลยนะครับทุกคน ถ้าทุกคนอยากโหลดทุกคนเข้าไปใน Play Store นะครับแล้วพิมพ์คำว่า มอน Free Fire นะครับ ก็พอเจอนี่ก็กดดาวน์โหลดไปเลยครับ แอปตัวนี้เลย นี่ผมก็มาคอมเมนต์แล้วนะครับ ผมมาดีมากครับ คือผมเนี่ย ทำตาม พี่เขาคนหนึ่งครับเขาบอกว่า ขอมอนหน่อยนะครับที่ผมก็เลยจัดให้เลยนะครับทุกคน ไปกันเลยครับทุกคนแอปหน้าตาแอปพลิเคชันก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคน พี่เข้าไปในแอป เดี๋ยวผมเข้าไปในแอปพลิเคชันเองนะครับทุกคน เนี่ยพอเข้ามามันก็จะเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน รอแป๊บหนึ่งครับทุกคน มันจะเข้าเสร็จแล้วไปลงมอนกันเองได้เลยนะครับทุกคน
ไม่อยากได้
เราไปดูกันเลยว่าหน้าตาแอปพลิเคชันเป็นยังไงครับนี่ครับเป็นแบบนี้นะครับ ทุกคนให้ไปลง mod เอาเองนะครับปืนเยอะก็มีพวกชงพวกชุดด้วยนะครับทุกคนไปลง mod กันได้เลยนะครับ ทุกคน บ๊ายบายนะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ทุกคนไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายใครอยากให้ทำอีกก็ กดไลค์